คลิปนี้เดี๋ยวพาไปแลนาครับ สวัสดีครับผม ลงมาตาจอดแล้วดู จอด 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 หน่อยหน่อย จอด จอดไป จอดไป จอดเออ <laughs> จอด เดี๋ยวว่าจอด เดี๋ยวมาเลยครับ ปูไม่ปูเลยเหรอ ลั่นไม่ลั่น ปูไม่ปู โอเคครับ นาบิลล่า นาบิลล่า ไฟแดงนาบิลล่า เราเลี้ยวขวาครับ ไปทางใกล้คลองไอ้เนี่ยครับ ใกล้ไอ้วัดคลองน้ำเจ็ด เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา โอเคครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ไปทางโคกหล่อครับ ไปทางโคกหล่อ แต่คนขับไม่หล่อ กระเนียนโคกหล่อ ตอนนี้จะเป็นทุ่ง เป็นนาไปเลยครับ ส่วนมากจะเป็นทุ่งนา ผมชอบมากเลยครับทุ่งนานี่ ผมว่ามันหว่างตาดีครับ อยู่กับทุ่งนา มันแลเห็นไปไกล แลเห็นไปกว้างกัน ผมว่าผมบายตา ว่าไม่เห็นทุ่งนา ผมชอบ เราอยู่แต่ในสวนยาง ถึงมันแลได้มันทึบๆ พอมาพบแต่กว้างๆ มันนี่มันรู้สึกบายตา ผมชอบ ชอบ ชอบมากเลยที่เป็นทุ่งนานี่ ความฝันอยากอีขึ้นไปเที่ยวอีสานสักทีแล้วนี่ ไปอยู่สักหลายๆ วันอีสานนะ ว่าไปแถวที่มีทุ่งนาแถวภาคกลางก็ได้ เก็บนาน เราอยู่กันนาน นั่นแหละถึงแล้ว เขียวๆ อยู่ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา นี่ครับนาน กันเพื่อเรามีอะไรกันเราพี่น้อง แบบไหนเรามาแต่ไหน ครับเอา
โอ้ มีชาวบ้านโรงเรียนมา
นี่กำนันใช่ไหม กำนันใช่ไหม
ครับผม
ครับได้
มีชาวบ้านโรงเรียนมานะว่า
ครับ อายุวิ่งก่อน
มีทุนไรรถวิ่งตุกน้ำหนักมา
ครับ
ดินเดือดล้นกลางต้นได้
ครับ
ซึ่งผมว่าวันนี้ก็ อายุวิ่งก่อน
ได้
นะ
ครับผมครับผม โอเคครับครับผมขอบคุณครับ
โอเคน้องขอบคุณมากนะ ครับ
โอเคครับแกเป็นกำนันครับ ชาวบ้านร้องเรียน <coughs> ว่าห้ามให้รถหยุดวิ่งก่อน ไม่มีรถนำที่ได้ก็ตุ้น ชาวบ้านร้องเรียน ซึ่งเดี๋ยวผมมันคลิปมันไม่ได้นั่นเลยนะครับผมตรงไอ้ตาเกเรครับเพราะว่า มันเรื่องจริงครับว่าก็หยุดวิ่ง เราก็ต้องทำให้ตกตองกันเดี๋ยวตาเกก็ว่าปดด้วยเรา ต้องให้เรียบร้อยครับ แกเป็นกำนันแกเป็นกำนันเดี๋ยวนี้ แต่เราต้องทำตามก็ว่าครับเราก็มารวมก็นี่ไม่ใช่ตีเนียนไม่ใช่อันเรา เนี่ยมันเดี๋ยวตรงนี้ นานมาถึงแล้ว เราก็ไม่ตีว่าเปลือครับเพราะว่า เราก็มารวมเขา ไม่ปลอม พอรถแดงมากก็ไม่ปลอมแต่มัน ต้องยึดก่อน กำนันกำนัน เดี๋ยวผมตัวล่างก่อน กำนันกับกำนันมา ได้เปลือเดี๋ยววันอาทิตย์พอดีวันนี้เอ๊ะก็ไม่ยิน กวนเลยตาดีกวน โอเคครับนาวัน เกโยบอกกับผมเลยนี่เด็ก โอ้ยยิบมือ ไหนๆก็ขอให้จอแหลกก็ใต้คลิปก่อน ใต้คลิปเลยก็วันก่อนนะ ต้มไปเลยในนี้ นัวแต่ก็ปักลักเนาะต้มไปเลย จัดไปตีเด็ดโอ้จังตัน โอเค กำนัน ว่ายึดก่อน ไอเดียวนี่ตีนี่ได้ยกน้ำบันนี้เวลาดินกบรุดเอาไม่ใหญ่ตั้น ได้ว่าเต้บันนี้มึงยกไอ้รุดไปเลย มึงอย่าเตะกึ่งนะเวลามึงเลือนอย่างนั้นรอรุดพลิกกัน ไม่กำ มึงยกไปได้ไม่อย่ามันกำเตะบันนี้ ไม่อย่าเตะอัดของ โอ้อะไรมันเดี๋ยว ใต้รบก่อน
ลาว
ใต้รบก่อน อะไรมันไป เอาไปเลย อะไรมัน อย่าไป
เวลาบอกมันกำไปนะ
ไม่กำนี่มึงทำไม่นั่นเอง ไม่อย่าเตะอัดของเลยเดี๋ยว มันไม่อย่าเตะอัดของมันไม่กำ
มันกำ
มึงยกไปเลยดีแล้วงั้นมึงอย่าเตะเลือนดินนี้มันรุดกว่านี้ ไปเลย เอ๊ะไปกล่าวแต่ปักหน้าก่อน ไปกล่าวแต่ปักหน้าก่อนกูได้คลิปก่อน
ได้ตัดด้วยไหม
เออ
ไปแล้วเนี่ย
ไปเร็วๆกันนู้เตะแล้ว ยกดำแต่ว่ามันเตะมันนี้ยกไอ้รุดไปเลยว่ารัวรุ่งก็ไม่เหยียบหรือไม่กำ มันเราไม่เหยียบเตะอัดของครับ ดินนี้มันยับนวลนวลรุดนั้นถ้าเรายกก้าวถึงเลยเหลือนรถนั้นอันตรายนะเวลาดินกบรุดนั้นพลิกเลย พยายามอย่า ยกไอ้เม็ดไปเลยครับดำ เห็นไหมก็ยกรุดเม็ดเลย อย่ายกเลียงมันนั้นไม่ได้เวลาดินกบรุดน้องไม่ตั้นพลิกเลยเลย โอ้ยยกรอร้อยก็ผมไม่ยกวะ ก็ผมก็ยกไป นั่นแหละมัน นั่นแหละมัน เอาไหม เอาไหม เอาไหม
นั่นแหละฟูแล้วแล้วนั่น ฟูแล้ว ฟูแล้ว ร้อย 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 มาครับ วันนี้ดังฟูมาวันนี้เลย เฮ้ย ยิงต้องครับ เฮ้ย โอ้โห นี่นะ
ได้ไม่ได้เลยงั้น สำคัญจัง มัน โอ้ วันนี้นะ ไปนะ